สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะครับบริการเข้าชมและอาบน้ำวันจันทร์ถึงศุกร์เปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็นถ้าวันเสาร์อาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ อันนี้ธารน้ำร้อนบ่อคลึง Ratchaburi อันนี้ด้านข้างมี ไข่มะนาวด้วยอะ มะนาวกล้วย
20 บาท
เยอะแยะเลย มันญี่ปุ่น ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะครับ เนี่ย ธารน้ำร้อนบ่อคลึงบริการเข้าชมและอาบน้ำแร่ เดี๋ยวเดิน เฮ้ยทำไมน้องยืนนิ่งๆอ่ะ อ๋อมี อะโวคาโดด้วย อ๋อ
ทำใหม่ๆก็มีนะคะ
อันหู โอ้โห เดี๋ยวเรา ลองเดิน ก่อน เนี่ยมีที่จอดรถเยอะแยะเลยทุกคน สามารถเอา รถมาจอดตรงบริเวณด้านนี้ได้เดี๋ยวเราลอง เดินไปดูก่อน ที่แรกเอาเสื้อผ้ามาว่าจะ แช่น้ำร้อนซึ่งนิดหน่อยแต่คงจะไม่แช่แล้วล่ะเพราะว่า เหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยแล้วก็อากาศเย็นๆนะ นี่เลย สระกระเบื้องอ๋อมีสองสระนะเป็นแบบสระกระเบื้องเป็นสระน้ำที่ต่อน้ำแร่ร้อนจากธารน้ำร้อนบ่อคลึงมาให้บริการแก่ท่านความร้อนก็ 38-40 องศา แล้วก็ ค่าบริการ ถ้าเป็นสระกระเบื้องค่าบริการชาวไทย50 บาทเด็ก30 บาท ค่าบริการเช่าชุดสำหรับอาบน้ำแร่ร้อนเสื้อ10 บาทกางเกง10 บาทชุดว่ายน้ำ20ผ้าเช็ดตัว10 บาท อันนี้สระกระเบื้องครับ ถ้าเป็นบ่อธรรมชาติ บ่อธรรมชาติก็ เป็นบ่อน้ำร้อนที่รองรับน้ำแร่ จากธารน้ำร้อนบ่อคลึงมาให้บริการแก่ท่าน 38-40 องศาเหมือนกันแล้วก็สวมเสื้อผ้าที่สะอาดเช่นชุดลำลองหรือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นที่เตรียมมาได้เลย ค่าบริการสำหรับลงก็ ชาวไทย30เด็ก10 บาทต่างชาติผู้ใหญ่50เด็ก30เนี่ยค่าบริการเช่าชุด10 บาทเหมือนกันนะครับเนี่ยเดินเข้าไปด้านในนะครับ สำหรับการเข้าชม ธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะครับจะมีค่าธรรมเนียมในการเข้าชม5 บาทแล้วก็บริการห้องน้ำฟรีแต่ว่าถ้าแบบเราไปแช่อะไรต่างๆนะก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มเติมนะ นี่บรรยากาศภายใน ทำร้อนเดี๋ยวเรา เดินไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ด้านในแบบดูฝน <laughs> เมฆฝนก็เหมือนจะมาเลยตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะก็ อาจจะแบบอากาศเราก็คาดเดาไม่ได้นะ นี่เป็น ผู้บุกเบิกหรือผู้บุกรุกต้นธารน้ำร้อนบ่อคลึง ด้านนี้มีของกินเนี่ย มีเขียงมะขามมีไชโป๊หวานนี่มีข้าว อ๋อมีที่พักด้วยนะติดต่อที่พัก บ้านพักบ่อคลึงนะครับ เนี่ยเขามีแบบที่พักมีบ้านพักอะไรต่างๆนานาด้วย นวดเพื่อสุขภาพก็มีให้อาหารปลา อ๋อนี่ เล็กๆบ้านพักนี่มีแบบ บ้านพักให้ดู บ้านพักแบบธรรมชาติพัดลมบ้านบ่อคลึงนะครับก็2 คน 1,000 บาทเนี่ยมันจะมี แบบเนี้ย ภูพนา2 คน 1,000 บาท9 คน 2,500 14 คน 4,000 20 คน 5,000 12 คน 3,500 7 คน 2,000 เนี่ยจัดกิจกรรมต่างๆได้ฟรีนะ อ๋อมีบ่อปลาอยู่ฝั่งด้านนู้น อ๋อนี่ไง เขาก็แช่เท้าแช่อะไรฟรี อ๋อนี่ไงให้แช่เท้าฟรี
แต่บางคนบอกว่า ไม่ร้อน
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้ลงแช่ทั้งตัวนะครับอยู่ที่ ประมาณ30 39 บาทด้านนี้ก็มีเนี่ย ก็คือนั่งแช่เท้าเย็นๆเอ้ยอุ่นๆสบายๆได้ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านนี้ด้านนี้เขาจะมีเป็นบ่อปลาด้วยนะสามารถที่จะ ให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ บ่อปลา โอ้ด้านนี้ไง มันเป็นแบบ คล้ายๆ ก็คล้ายๆกับสระว่ายน้ำเลยทุกคนเนี่ย มาว่ายน้ำมา แบบแช่น้ำร้อนบ่อคลึง เนี่ยมันก็ไหลลงไปนี้ อ๋อนี่บ่อปลา เดี๋ยวเรา ลองแตะๆดู เดี๋ยวทำมือแตะๆดู อ๋อมันก็อุ่นๆนะมันก็ไม่ถึงกับ ร้อนนะมันแค่อุ่นๆเนี่ย เหมือนแบบเหมือนเราอาบน้ำอุ่นอะ โอเคนะ เย็นสบายดี <laughs> เอ้ยไม่ใช่อุ่นสบายดี ก็คือ ช่วงอากาศหนาวเนี่ยมาแช่แบบ สบาย เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่า ที่นี่ก็อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรมากนะครับก็ คนก็จะแบบมาเที่ยวที่ สวนผึ้งกันแล้วก็มา แช่น้ำพักผ่อนเนี่ย มี ชิงช้ามันจะเป็นแบบ ที่จัดกิจกรรมพวกสันทนาการอะไรแบบนี้มากกว่านะโอ้ปลาเยอะมาก โอ้โห น้องมารอกินเหรอน้องมารอกินข้าวเหรอ ไม่มี หนุยบ่อใหญ่มาก นี่มีดนตรีประกอบอุ้ยดูนี่ ปลาแบบน้ำใสมากน้ำใสแล้วก็เห็นปลาแบบเยอะมาก โอ้ดูปลา บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน นี่คือธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะครับ นี่โอ้นู่น อุ้ยแบบมองด้วยตาเปล่าคือมันเห็นแบบ ใกล้มากอะ <laughs> ปลาตะเพียนปลาอะไรเงี้ยเขาเต็มเลยเนี่ย ปลาหมอปลาอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ เดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศนะ ก็อาจจะแบบชิลๆนะ อ๋อเป็นแบบจุดเล็กๆเนี่ยเป็น คืออาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะก็ถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศเผื่อว่า มีคนที่อยากรู้มีคนที่ค้นหา ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างน่ามาเที่ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะได้ อัปโหลดบรรยากาศตรง นี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เนี่ยเขาก็จะ มีประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นสระว่ายน้ำแต่มันจะเป็นสระว่ายน้ำอุ่นเท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ <laughs> ด้านนี้ก็คือ แช่ทั้งตัวฝั่งนั้นก็จะแช่เฉพาะเท้า แล้วเขามาให้อาหารปลากันฝั่งด้านนี้ก็มีเป็น ห้องน้ำนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นแบบของ เอกชนอะ เป็นของเอกชน เขาก็เลย อาจจะ ทำเล็กๆน้อยๆนะประมาณนี้ ไป นี่เลยนี่เลย ประมาณนี้นะครับ ด้านในเขามีเป็น เหมือน ร้านอาหารให้เรา สั่งอาหารได้ด้วยนะครับทุกคน ก็คือสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนมาทานอาหารมาเนี่ยมีอาหารมังสวิรัติด้วย อ๋อด้านนี้เป็น ที่น่าจะเป็นบ้านพักนะ ที่พักเขา อ๋อด้านนี้ก็ ทางเดินขึ้นเที่ยวชม ระยะทางจุดกำเนิดน้ำแร่ร้อนประมาณ150เมตร เนี่ยงดนำอาหารนิดๆ น้ำอุณหภูมิ 45 องศาช่วยผ่อนคลายลดความดันโลหิตสูง อ๋อเนี่ย สระอยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ก็คือ เป็นจุด นี่ ก็คือให้แช่น้ำตรงนี้ได้แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นแบบบริเวณที่พักของเขานะ เนี่ยมีที่แช่อะไรต่างๆนานาได้ เดี๋ยวเราเดินดู ลองเดินดูตรงนี้นี่ อ๋อจุดกำเนิด150เมตร ลองเดินดู จุดกำเนิด ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย มัน น่าจะไกลนะ อ๋อนี่ไง มีพี่เขาเดินกันอยู่ เดี๋ยวลองเดินไปดู จุดกำเนิด น้ำแร่150 เมตร อันนี้ก็หุ้ยนี่ เป็นแบบไหลลงไปข้างล่าง บรรยากาศมาไป
ขนาดยืนแบบไม่ได้ตั้งใจมัน
ธรรมชาติ สวยๆเดี๋ยวดูบรรยากาศ
นี่แหละที่พี่เห็น
เนี่ยมันจะเป็นแบบ น้ำแร่ น้ำร้อน ธารน้ำร้อนเนี่ย ไหลลงมาจาก จุดกำเนิดครับลงไปด้านล่างเพื่อให้ทุกคนได้อาบกัน นี่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเดิน ไปดูตรงจุดกำเนิดเลยด้วยกัน ว่าจุดกำเนิดเขาจะมีอะไร ที่น่าสนใจหรือเปล่า ไหนนะ เขาบอก150 เมตร150 เมตร150 เมตรโกหกหรือเปล่า เดิน โอ้เดินอย่างนี้นึกถึงภูกระดึงเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวภูกระดึง ปลายปีเขาก็เปิดนะตอนนี้ เขาจะมีปิด ตั้งแต่1 มิถุนายน ถึง30 กันยายน นะประมาณ1 มิถุนายนถึง30 กันยาแล้วก็ ไปเปิดอีกทีหนึ่งตุลาคม ดูตรงไหนอะ อ๋อนู่น ด้านหน้า น่าเดินไป ภูกระดึงเนาะ เดินบรรยากาศอย่างนี้แหละ <laughs> ชิลมาก ไหนดูสิ จุดกำเนิด เราต้องมาให้ถึงจุดกำเนิด อย่าอาบน้ำ อย่าแช่น้ำน้ำในลำธารชาวบ้านใช้ดื่ม อ๋อ นี่ไง ก็คือห้ามลง เพราะว่าเขาต้องเอาไปอาบ คนที่อยู่ข้างล่างต้องเอาไปอาบ อันนี้ไง เป็น จุดกำเนิด อ้อยช้างอะไร สาหร่ายในน้ำร้อน อ๋อนี่ไง นี่เหรอ อ๋อมันก็ไหลมาจากทางนู้นอะไหลมาจากข้างบนอีกทีนึง บรรยากาศก็ แนวนี้ อ๋อด้านนู้นก็น่าจะเป็นที่ของคนอื่นอะไรเงี้ยคือจริงๆอะตอนนี้มันจะมีเป็นแบบ เป็นเจ้าของมีที่เป็นเจ้าของอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของหนึ่งอะไรเงี้ยฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นอีกเจ้าของหนึ่ง ห้ามลง ให้ดูอย่างเดียวเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็ต้องเอาน้ำเนี้ยลงไปอาบ ข้างล่างนะทุกคน โอเคประมาณนี้ เห็นละ จุด เริ่มต้น <laughs> ของน้ำ แล้วก็จะ ลงไปแล้ว เดินลงไปข้างล่างดีกว่า ทำธารน้ำร้อนบ่อคลึง สวนผึ้ง ราชบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ เนี่ยมาแช่ใครมาเที่ยวแถวนี้ก็ลองมาแช่เท้าได้นะ อุ่นๆสบายๆชิลๆ เดินย้อนกลับไปด้านล่างกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่าง โอ้ เหมือนภูกระดึงเลย พูดถึงภูกระดึงแล้วปวดขารอเลย ไปเจอกันด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสถานที่ถัดไปกันแล้วนะเจอกันในคลิปถัดไปนะครับอ๋อนี่ธารน้ำร้อนเขามีบ้านพัก มีที่จอดรถอะไรเยอะแยะเนี่ยนะธารน้ำร้อนบ่อคลึงเนี่ย มีบ้านพักเยอะแยะเลย ธรรมชาติดีนะทุกคน เจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปที่ไหน บ๊ายบาย